สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวันกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ นิทานที่เอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ ก็จะยังเน้นเรื่องความสำคัญของคำพูดอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อเราพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถแก้ไขได้คำพูดจะกลายเป็นนายเราทันที เพราะฉะนั้นต้องคิดก่อนพูดเสมอนะคะ ต้องตั้งสติ ตั้งสติก่อนสตาร์ทก็ใช่นะคะ ทุกๆเรื่องเลย นิทานในวันนี้ มีชื่อว่า The Shepherd Boy and the Wolf เด็กเลี้ยงแกะและหมาป่า นิทานอมตะอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งทุกคนหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ There was a shepherd boy who watched a flock of sheep near a village. The boy got bored, so he playfully cried, "Wolf, wolf," to bring out the villagers. มีเด็กเลี้ยงแกะ ผู้ซึ่งเฝ้าฝูงแกะนะคะ คือต้อนฝูงแกะมากิน อาหารกิน อยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน เด็กชายก็รู้สึกเบื่อ ก็เลยหาอะไรเล่นสนุก ก็เลยร้องออกมา อย่างเล่นๆ เป็นการล้อเล่นนะคะว่าหมาป่ามาหมาป่ามา ทำให้ชาวบ้านเนี่ย ก็รีบออกมาดูกันเยอะเลย They were alarmed and came out to help the boy, but they found no fox, and saw the boy was laughing at them. They went back with anger. พวกเขาก็ มานะคะ รีบออกมาช่วยเด็กผู้ชาย แต่ปรากฏว่าพอมาถึงเป็นไงคะ ไม่เห็นมีหมาป่าสักตัวเลย แล้วก็เห็นว่าเด็กชายเนี่ยกำลังหัวเราะเยาะพวกเขาอยู่ พวกเขาก็เลยกลับไปด้วยความโกรธ After a while, a boy yelled for help again, and villagers came again to help him. However, they found nothing but the laughing boy. This time, they went back with even more anger.
หลังจากนั้นอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เด็กชายก็ตะโกนขอความช่วยเหลือมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ชาวบ้านก็ออกมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาช่วย ก็คิดว่าหมาป่ามาจริงๆ แต่ปรากฏว่า พอมาถึงก็เหมือนเดิมค่ะ คือไม่เจออะไรเลย nothing found nothing ไม่มีอะไรเลย มีแต่เด็กผู้ชายเนี่ยหัวเราะเยาะอยู่อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นไงคะ ชาวบ้านก็โกรธมากขึ้น เป็นใครใครก็โกรธนะคะ เอาเรื่องที่แบบไม่ควรจะล้อเล่นมาล้อเล่น แล้วอะไรเกิดขึ้นต่อไปคะ Unfortunately, the wolf really came in the end. The boy panicked, shouting in terror, "Please help me! The wolf is killing the sheep." But this time, no one came out to help him. แต่โชคร้ายที่หมาป่าเนี่ยในที่สุดเนี่ยหมาป่าก็มาจริงๆซะด้วย เด็กชายก็ตกใจมากเลย ก็ตะโกนออกไปด้วยความตื่นกลัว ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย หมาป่ากำลังกินแกะ กำลังฆ่าแกะนะ แต่คราวนี้เป็นไงคะ ไม่มีใครออกมาช่วยแล้ว เพราะว่าไม่เชื่อเด็กเลี้ยงแกะ เพราะถูกหลอกตั้ง2ครั้งนะคะ Moral of the story คติสอนใจ No one believe a liar even when he speaks the truth. ไม่มีใครเชื่อคนโกหก แม้ว่าเขาจะพูดความจริงก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เป็นเรื่องแบบเรื่องใหญ่ๆ เรื่องสำคัญเกี่ยวกับความเป็นความตายอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ควรนำมาล้อเล่น คือจะต้องรู้จักกาลเทศะด้วยนะคะ เราไปดูคำศัพท์กันนะคะ Vocabulary 1 Shepherd boy เด็กเลี้ยงแกะ 2 A flock of sheep ฝูงแกะ ตัวนี้เป็น collective noun คือสมุหนามนะคะ เป็นคำนามที่ใช้บอกลักษณะของคน สัตว์ หรือสิ่งของที่อยู่รวมกันเป็นหมวดหมู่ เป็นกลุ่มก้อน เป็นพวกนะ 3 Bored เบื่อ 4 Playfully ล้อเล่น 5 Villager คนในหมู่บ้าน ชาวบ้าน 6 Alarm เตือน Seven anger ตัวนี้เป็นนามนะคะ คือความโกรธ ถ้า angry เป็น adjective Eight yell ตะโกน Nine unfortunately โชคร้าย 10 terror ตื่นตระหนก ตกใจ 11 liar คนโกหก และ last word ค่ะ 12 truth ความจริงนะคะ ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าคำพูดเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ การที่เราคิดอะไรก่อนพูดเนี่ยจะทำให้เราเป็นคนที่มีเครดิตด้วยนะคะ ใครๆก็เชื่อถือนะคะคำพูดนี่สำคัญมาก ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปด้วย แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ